ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 1 ราศีวาจาเรียกทรัพย์ อาจารย์ไว้ชี้ 1 ราศีวาจาสิทธิ์ปากพารวย พูดแล้วได้เงิน ดวงปังในเดือนมิถุนายน เตรียมนับถอยหลังเข้าสู่เดือนใหม่ หลายคนไม่พลาดที่จะตรวจเช็คดวงชะตา ดูดวงว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ซึ่งทางด้านนักพยากรณ์ชื่อดังอย่างหมอไว้เปิดดวง หรือหมอดูโอปป้า ได้ออกมาเปิดเดือน ราศีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ปากพารวย พูดแล้วได้เงิน ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่งราศีวาจาศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือชาวราศีเมษ วาจาสิทธิ์ ปากพารวย พูดแล้วได้เงิน ต้นเดือนดาวประจำตัวเทพพระอังคาร ย้ายออกจากเรือนวินาศ ปัญหาคลี่คลาย หลังวันที่ 10 มิถุนายน ดาวพุธ การสื่อสารเจรจา ย้ายเข้าในตำแหน่งเกษตร ดีสุดในรอบปี ปากพารวย วาจาเรียกทรัพย์ หลังวันที่ 14 มิถุนายน ดาวศุกร์ จะมีเกณฑ์เด่นเรื่องชื่อเสียง คู่ครอง การเงิน มีการเข้าสังคมใหม่ๆ คอนเน็กชันจะนำพาเงินก้อนเข้ามา เดือนนี้ดาวประจำตัวแข็งแกร่งขึ้น โอกาสมากขึ้น ได้ดีเพราะปาก คอนเน็กชันใหม่เพียบ ให้ระวังแค่เรื่องของอารมณ์ การใจร้อนตัดสินใจรวดเร็วเกินไป คนโสดมีดวงได้คู่ช่วงหน้าฝน สละโสดได้คู่หน้าตาดี นิสัยรวย หรือมีกัลยาณมิตรดีๆเข้ามา support ทำให้ชีวิตมีความสุข นำพาชีวิตไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น ส่งเสริมกันและกัน อย่าปล่อยเวลาให้เสียเปล่า กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ